ครับ วันนี้จะมาสอนตัดรูปนะครับ แบบง่ายๆเลย สำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับ ที่ เขาเรียกว่าตัดรูปไม่เป็นไม่มีทักษะในด้านนี้เลยนะครับ ใช้โปรแกรมนี้นะครับ ไม่ใช่โปรแกรมนี้เป็นเป็นเว็บไซต์นะครับ ใช้โปรแกรมนี้นะครับ remove background นะครับ ง่ายๆเลยนะครับเอ่อเราก็พิมพ์ search เข้ามาก็จะเจอหน้าเว็บแบบนี้นะครับ กดคำว่า upload image นะครับนะครับ เราก็เปิดนะครับ เปิดคลังจะทำ Ford Fiesta คันนี้นะครับ นี่นะครับ ก็แค่ติ๊กรูปเข้าไปนะครับ เดี๋ยวโปรแกรมก็จะตัดให้ แบบเนียนเลยนะครับ ปิ้ง โอ้โห ง่ายไหมครับผม แล้วเราก็สามารถตกแต่งได้ที่ตรงคำว่า edit นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีฉากหลังให้เลือก เยอะแยะเลยนะครับ อลองกดอันนี้ให้ดูแล้วกัน แถวล่างนะครับ แถวล่างก็จะเป็นฉาก นะครับ แบบนี้นะครับ สวยไหมครับผม หรือว่าเราจะเลือก พื้นหลัง ของเราเองก็ได้นะครับ อาจจะเป็น รูปที่เราทำไว้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ สมมุติ อันนี้อ่ะ อ่าโอเค แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมก็จะเลือกเป็นแบบ ประมาณไหน เพราะว่าเราต้องเหลือไว้ให้ พื้นที่ไว้ให้ใส่ข้อความด้วยนะครับ นี่ก็เป็นพื้นหลังขาวธรรมดา เป็นไม้นะครับ ดูคลาสสิกดีนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ สวยทุกอัน ง่ายไหมครับผม อ่าแบบนี้ดูดีขึ้นมาเยอะนะครับ เอาไว้ยิงโฆษณา Facebook นะครับ หรือว่า แนะนำสินค้าของเรานะครับ ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับท่านที่ทำไม่เป็นเลยก็ผมว่ายังไงก็ทำได้แน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเลือกเอาสักอันนะ สมมติผมเอาอันนี้แล้วกันนะครับ เราก็ กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะแชร์ไปเลยก็ได้นะครับ ง่ายๆเอง แต่ว่าถ้าเราอยากได้แบบ เอช ดี นี่ก็มันต้องเสียเงินนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราใช้ฟรีได้นะครับ มันก็ไม่ไม่ขี้เหร่นะ นี่นะครับ นะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ เราก็สามารถตัดรูปแบบมืออาชีพได้แล้วนะครับ ลองไปเล่นกันดูนะครับ นี่นะครับ ตัดเนียนยันเส้นผมอย่างนี้เลยนะ